อันนี้ก็ ใช้งานมันนะครับครบจำนวนกิโล ก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเมื่อก่อนนะเราจะ ขับรถเข้าศูนย์นะเข้าอู่แต่ผมต้องบอกว่า วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องไอ้เจ้า crf เนี่ยนะทุกรุ่นเลยนะทำง่ายมาก <coughs> ทำง่ายมากนะครับจะมีอยู่สาม step นะครับคือน้ำมันน้ำมันน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับ เรามันจะใช้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ไอ้เครื่องพวกนี้นะ มันจะมีขอโทษนะครับนี่ มันจะมีช่องถ่ายน้ำมันเครื่องนี่รูตรงนี้นะครับ ก็ไข ไขไขน็อตตรงนี้นะครับ ไขออก แต่ถ่ายน้ำมันเครื่องอันเก่าออกนะครับแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่ง แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องใหม่ๆ แล้วก็ที่สองเนี่ยก็กรองน้ำมันเครื่องตรงนี้ ไขออกแล้วก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องมาเปลี่ยนใส่ แล้วก็กรองอากาศอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยว ผมเนี่ยจะมา ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ดูว่าจริงๆแล้วง่ายมาก นี่เราเราสั่งไอ้น้ำมันเครื่องอันนี้คือเครื่องรถรถอ่ะมันโมมาแล้วแต่จริงๆน้ำมันเครื่องมีหลายเกรดนะอันนี้ก็จะเป็น อันนี้ แบรนด์นี้เลยไม่ได้โฆษณานะไม่ได้ตังค์ แต่อันนี้มันดีนะสำหรับรถที่ แรงบิดเยอะๆนะทำรถทำเครื่องมาอย่างเงี้ยดีครับคือเราใช้ในในสนามแข่งเลย อันเนี้ยคือจริงๆมันใช้แค่ อ่าลิตรหนึ่งแล้วเวลาเราเราสั่งสั่งทีละรอบมันเกินมันเหลือ เราก็ใช้อันเก่าที่เหลือเนี่ยครึ่งลิตรมันจะใช้ประมาณลิตรครึ่งนะครับอันเนี้ยกล่องหนึ่งกระปุกหนึ่งประมาณลิตรหนึ่ง แล้วก็อันอันอันที่สองเนี่ยก็คือนี่มาใกล้ๆก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น กรองอากาศของ Honda อันนี้เป็นแท้นะ อันนี้ก็หลักร้อยเนี่ยกี่ร้อยละสามสี่ร้อยประมาณเนี้ย แล้วก็อันนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่อง อ่ะโอเคมา นี่ใช้น็อตเบอร์สิบสองนะครับ ไข บล็อกบล็อกนี่สำคัญนะ มีติดบ้านไว้ ชาร์จลอง นี่ อื้อหือกล้องมาดูดิ มาดูใกล้ๆก็ ดำเลยนะ อันนี้เราก็ไปหลายทริปอยู่นะครับ โอเคระหว่างนี้เรารอให้น้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลออกหมดก่อนนะครับ ระหว่างเรารอน้ำมันเครื่องเนี่ยมันไหลจนหมดนะครับระหว่างนี้เราก็ ยกมาให้มันเห็นปะ ไหลเพิ่มอย่างนี้นะ ดันให้มันตรงๆนะครับมันก็จะไหลเพิ่มอย่างนี้นะระหว่างรอเนี่ยเรามาเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องไปเลยนะครับ ใครที่เป็นช่างสามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมได้ว่ามันต้องเปลี่ยน กี่ ระยะไมล์กี่พันนะครับนี่ออกมาคือมันออกมายังไงเนี่ยก็จำมันด้วยนะ <laughs> จำมันด้วยว่าจะใส่กลับยังไงอันนี้ก็มีประเก็นนะครับ นี่มันออกมาอย่างนี้ใช่ไหม มันออกมาอย่างนี้นะ เวลาใส่กลับก็ใส่กลับอย่างนี้นะ อะไรแบบฝรั่งทำเกินนี่ สวยอีก จะมีสปริงนะระวังสปริงมันหายนะ ดันไปอย่างนี้นะครับ ใส่กลับเข้าไป เดี๋ยวรออีกหน่อยนะ วางรอไปนี้เลยเสร็จกล้อง เอากอง กองไอกองอากาศมันจะอยู่ตรงนี้ต้อง ถอดน็อตสองชิ้นนะ แอบหลงรักนะเพราะมัน มันแรงพี่ ต้องบอกว่า crf สามร้อย เดิมจูนนี่โดนนะโดนคันนี้นะผมบอก แรงก็ ถ้าไม่แรงไม่ซื้อนะอันนี้มันแรง ปิดไปเอาไข่เคียงไข่ควงไข่ไข่ไข่ควงให้พี่ช่วยหน่อย แล้วก็ถอดตรงนี้ น็อตสี่ตัวนะ อันนี้เป็นกองกองอากาศละ โอ้โหดูดิกล้อง ดูสภาพดิ นี่ก็หลายทริปมากเลยนะลองดูนะ ดูนี่ โอ้โหตรงนี้แบบยืนเลยนะ ก็เปลี่ยนอันใหม่นี่ทิ้งเลย ดูดิความแตกต่าง บางทีบอกว่าคนบางคนบอกว่า ขับอย่างเดียว พวกนี้ต้องมันเป็นแบบ เบสิกเบื้องต้นนะนะ การ เอา ใช่ปะเนี่ย เอา เอาคนละคนละรุ่นเหรอกล้อง เอาตอนสั่งมันลืมดูอะ <laughs> ไอตอนสั่งลืมดูว่าอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ อ๋อ ผิดอันอะสวยเลยมาดูนะอันนี้ <laughs> Honda เหมือนกันแต่คนละรุ่นนะตกลงมันส่งผิดหรือผมตั้งผิดวะ โอเคนะก็เนี่ยเปลี่ยนถ้าได้อันใหม่มาแล้วก็เปลี่ยนกลับที่เดิมหมุนเข้า อะไรนี้ผมเดี๋ยวผมตั้งเอาใหม่ไม่เป็นไร อันนี้ผมประจำนะ อันนี้หมดแล้วน้ำมันเก่าออกหมดแล้วก็ไขเข้าไป น้ำมันเครื่องอันนี้มันดีนะเพราะ มันมันมีที่ เติมให้เลยปกติ ของเจ้าอื่นอ่ะ มันจะต้อง มีกลวยนะอันนี้คือ สะดวก ต่อการใช้นะครับ ใส่ไปเลยโอ้ย น้ำมันใส่ไหม ใส่กิ้งเลยนะ รถตรงแล้วอย่าเกินมากนะครับเกินมากก็มีมันจะไม่ขีดเขียงในเห็นปะ มันขีดไหม อ่ะเห็นปะ ขีดล่างให้อยู่ระหว่างกลางครับ อย่าให้มันเกินนะอ่ะอันนี้กำลังดีนะครับก็โอเคละ แล้วก็ปิดฝา โอเค แล้วเช็ด แล้วก็สตาร์ทหน่อยสิเซียนกล้อง โอเคหรือเปล่า จะจอดอาทิตย์ตึกสตาร์ททีนะอ่าพับจริงๆเลยต้องนะ นะ อันนี้ ประหยัด โอเคเรียบร้อยครับ